อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับที่ เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบหนึ่งนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับ ก็ใกล้ๆเที่ยงนะครับ ก็ ไม้ก็จะไงอ่ะแดดจะจัดวันนี้แดดจัดมากเออลมไม่ค่อยมีครับเมฆเมฆน้อยมากก็จะร้อนจัด นะครับ ก็วันนี้เอานี่ครับตอลีลาตัวนี้ รากขดๆใหญ่ๆอยู่ในกระถางหกสิบเซนนะครับ นี่มีหน้าหน้าทองด้วย นะครับ กิ่งก้านดีนะครับ อันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์ตรงนี้นี่เพิ่งทิ้งดอกไป ดอกเพิ่งหมดไปแล้วก็มี นี่เสียบเยอะมากเสียบเดี๋ยวต้องนับดูก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เสียบนะครับ อันนี้สิบเก้าเสียบพร้อมรากสวยๆนะครับนี่ตาม นะครับเป็นสีม่วงชั้นเดียวอันนี้ด้วยนะนี่เป็นสีม่วงชั้นเดียวนะ อืมทำไมกล้องไม่ค่อยโฟกัสอีกแล้วนะครับผมก็ไม่รู้อ่าโฟกัสแล้วนี่ครับเป็นสีม่วงชั้นเดียวที่แบบแบบเดียวกับที่ต้นใหญ่หลังบ้านครับนี่ขึ้นมาต้นนี้นะครับก็ตัวนี้ก็ขาย ห้าพัน บาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา เนี่ยครับเดี๋ยวช่วงบ่ายประมาณห้าโมงนะครับนี่จะเอาไม้สีกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับนี่ไฉไลนะครับมานำเสนอนะครับไซส์กระถางสิบเอ็ด นิ้วนี่ ม่วงตัวนี้นี่ม่วงตัวนี้ลูกไม้นี่นี่ แล้วก็ แสงทองนะครับแสงทองนี่แล้วก็ตัวนี้สองสีในต้นเดียวนะครับมี มีระฆังทองข้างหนึ่งแล้วก็เป็นตัวนี้ข้างหนึ่งนะครับนี่ นี่ก็ลูกไม้นี่ลูกไม้นี่ตัวนี้ที่ดอกแบบนี้นี่แล้วก็อันนี้เป็นชมพูบานเย็น นะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ลูกไม้นี่นี่ลูกไม้ต้นเดียวกันนะครับแม่เดียวกันนี่แต่เฉดจะไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม นี่แม่เดียวกันเห็นไหมนี่ดูขอบนอกเหมือนกัน นี่ดู แต่ดอกข้างในไม่เหมือนกันนะครับเป็นลูกไม้นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับสตาร์พิงค์นะครับก็เดี๋ยวตอนสักห้าโมงจะนำเสนอตอนนี้มันร้อนมากมันนั่งไม่ไหว นะครับนี่แสงจันทร์ แสงจันทร์ก็มีมีแดงอุดมทรัพย์ด้วยนะครับใครชอบใครสนใจก็นี่ ม่วงตัวนี้ ม่วงมหามงคลตัวนี้นะครับดอกพึ่งบานดอกพึ่งบานครับเดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะนำเสนอนะครับแดงดำนะครับแล้วก็ อ้อลูกค้าบอกว่าบัง มีตอญี่ปุ่นนำมาให้เชยชมอีกไหมตอญี่ปุ่นน่ะ ตอทรงสูงน่ะมันเป็นไม้เก็บแล้วนะครับนี่ผมกับน้องผมยกตะกี้ยกกันมา นี่มีเนี่ยที่ผมทำเก็บไว้นี่เสียบสี่ หนึ่งสองสามสี่ เสียบห้าครับเสียบห้านะครับเสียบห้า นี่มันเป็นไม้เก่าเก็บนะเป็นไม้เก่าเก็บอันนี้พูดตรงๆก็คือต้นนี้ต้นที่อยู่เมื่อคืนตรงนี้สีอะไรนะสีขาวใช่ไหมขาวจันทราลูกค้ารับไปแล้วนะครับก็มี มีเหลือง เหลืองไต้หวันเนี่ย อันนี้เป็น ไม้นานละนะครับต้นนี้เสียบเสียบไว้ เสียบไว้นานแล้วก็ได้ตออย่างนี้นะครับเลี้ยงตอใหญ่อันนี้สูงแปด แปดสิบห้า เก้าสิบนะครับเก้าสิบเซนวัดจากปากกระถางนะครับวัดจากกระถางไม่ได้วัดจากโขดทั้งหมดนะนี่วัดจากตรงนี้เก้าสิบเซน ก็ห่อด้วยอะไรด้วยก็เมตรกว่าแล้วก็ลำลำใหญ่นี่ขนาด ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะนี่ นี่ลำใหญ่กว่าแขนผมอีกนะนี่ดูรากแต่ละเส้นนะครับเนี่ย เนี่ยครับท่านใดชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกค้าท่านที่บอกว่าบังมีอีกไหมอยากได้ใหญ่ๆไอ้ใหญ่ๆกว่านี้มันก็มีอ่ะท่านสู้ราคาไหมล่ะอยู่นู่น นะครับเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนเนี่ยแค่นี้สองพันนี่ใครจะรับเนี่ยใหญ่ขนาดนี้สูงเกือบเมตร เมตรนั่นแหละรวมรากเนี่ยถ้าวัดจากปลายรากถึงปลายยอดนี่เมตรแน่ๆครับเนี่ยแต่นี่คือวัดแค่ปากกระถางขึ้นมาก็คือเก้าสิบ เก้าสิบเท่าไหร่เซนไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมวัดไว้อะนะตอนนี้มันต้องมากกว่านั้นแหละเพราะว่าผมวัดไว้ก็พักหนึ่งแล้วแหละ เนี่ยครับ ก็ลำใหญ่ๆลำเนี่ยใหญ่กว่าแขนอีกนี่เนี่ยนี่วัดตรงไหนก็ใหญ่กว่าแขนนี่นี่ดู ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะ เนี่ยครับขาย สองพัน บาทขอค่าส่งสองร้อยบาทนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาเป็น เป็นเหลืองไต้หวันนะเป็นเหลืองไต้หวันเนี่ยเหลืองไต้หวันดอกเพิ่งมาเนี่ยเป็นเหลืองไต้หวันนะ ใครจะรับแล้วก็ นี่อันนี้มีสองสีในต้นเดียวนี่สีเหลืองตัวใหม่นี่สีเหลืองตัวใหม่สวยไหม เนี่ยครับแต่ต้นนี้จะมีรอยหน่อยนึงนะครับรอยโคนมีปัญหาหน่อยนึงนะครับ นี่ ก็เป็นสีชมพูอันนี้มีสามสีในต้นเดียวรวมสีของตอนะครับก็เหมือนกันต้นนี้ก็เหมือนกัน มีสามสีในต้นเดียวรวมสีของตอนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาแล้วก็มีนี่ แดงซันตาคลอสตัวเนี้ยที่ตามหากันเนี่ยที่ขอบเป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นแดงซันตาคลอสเนี่ย อันนี้ดอกแรกนะครับอันนี้ดอกแรกเพิ่งเสียบได้นี่กะว่าจะไม่ขายเพราะมันไม่มีแล้วแต่ว่า ลูกค้าก็บอกว่ามีไหมมีไหมอยากได้เพราะว่า ยังไงอ่ะมันก็เป็นเป็น เป็นไม้ที่มันตอแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีอ่ะเนี่ยนี่อยู่ในกระถางปี๊บนะ อันนี้สูงรู้สึกจะแปดสิบเซนมั้งแปดสิบเซนนี่วัดจากปากกระถางขึ้นไปนะ ถึงถึงตรงไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เนี่ยเป็นแดงตัวนี้แดงซันตาคลอสตัวนี้ขอบจะขาวๆเนี่ย นะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้นะครับ เสียบ สามใหญ่ๆเลยนะครับนี่ กิ่งก้านดีทรงดีโขดโขดตรงนี้ โขดตรงนี้ มีรอยนะครับมีรอยตัดตัดรากทิ้งแต่ว่าสร้างรากใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต้องบอกกันก่อนเราก็จะไม่มีการปิดบังกันนี่ โขดตรงนี้จะมีรอยนะครับ นอกแต่นอกนั้นมันใช้ได้แล้วทุกอย่างมันใช้ได้หมดโอเคหมดสวยด้วยนะครับนี่นี่เป็นสีกิ่งของตอนะครับใครจะเอาไว้ก็เอาไว้ใครจะตัดออกก็ตัดออกนี่ครับอยู่ในกระถางหนึ่งปี๊บนะครับนี่ ก็ตีว่าแปดสิบเซนนะครับนี่สูงสูงถ้าวัดจากรากปลายรากจริงก็เมตรอ่ะเมตรกว่าเมตรอ่ะอันนู้นเมตรกว่าแน่ๆครับเนี่ย ทรงใหญ่ๆอย่างเงี้ยลำสูงๆแบบเนี้ย ลำก็ไม่ใช่เล็กเลยอันนี้ผมขอขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับขอค่าส่งเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานี่ต้นนี้ก็ อ่ะยังอยู่นะครับ ห้าพัน บาทนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานะครับ อ่ะมีอันไหนอีกอันนู้นลูกค้ารับแล้วนี่ต้นสีแดงมันต้องยกเอาออกเพราะว่าต้นนั้นจะเอาต้นนั้นมาขึ้น นะครับนี่ลูกค้ารับแล้วเหมือนกันแดงอุดมทรัพย์แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ก็ ยังอยู่นะครับนี่ต้นนี้สวยๆเลย ยังอยู่ แล้วก็มีอันนี้ นี่ อันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ ต่อญี่ปุ่นเหมือนกัน สูงสูงอันนี้สูง หกสิบเซนนิดๆหกสิบห้าเซนเนี่ยครับสองฟุตนิดๆนะครับสองฟุตเกินวัดจากปากกระถางนะครับเนี่ย กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีใช้ใช้ได้ขึ้นมาปรื๊ดอย่างนี้นะครับเป็น แดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับใครอยากรู้แดงพญาเพิ่มทรัพย์อยู่ไหนเป็นสียังไงก็อืม คิดไม่ออกแล้วอะหาไม่เจอนะครับพอจะหาจะดูให้เห็นก็ไม่มีหรอก แต่พอตอนแบบเฉยๆไม่ได้เอามาเป็นตัวอย่างนี่เพียบเลย ครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ขอขาย หนึ่งพัน บาทนะครับขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาวันนี้มันร้อน อ่ะแดงนั้นยังอยู่นะแดงต้นนี้ยังอยู่นะนี่อ่ะเดี๋ยวตอนเย็นจะขายนี่ตอญี่ปุ่นไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วด้วยเนี่ยผมขายต้นละห้าร้อยมีอยู่สามต้นมั้งได้ดอกละ นี่แดงตัวนี้ยังอยู่นะครับนี่ นี่ ตัวนี้ตัวนี้สวยๆเลยนะครับนี่ยังอยู่นะยังอยู่นะ นี่กระถางปี๊บนะนี่ ตัวนี้ใครชอบก็ทักทายมาเนี่ยสวยๆเลย เนี่ยผมขอพันบาทเนี่ยไม่ไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าไอไอไอต้นอะไรนะไอต้นสีชมพูอะไรเนี่ยแต่ว่าพุ่มมันจะน้อยกว่าเพราะมันเสียบยาวกว่า นะครับอยู่ในกระถางหนึ่งปี๊บนะครับนี่คือกระถางหนึ่งปี๊บนะครับนี่ ใครชอบใครสนใจก็ทักทายมานะครับเต็มปี๊บ อ่ะผมขายโละเลยวันนี้ขายแปดร้อยอ่ะขอค่าส่งมาร้อยหนึ่งไป เนี่ยไม้มันเต็มปี๊บนะนี่กระถางเต็มปี๊บนะเนี่ยแต่ว่าอยากขายมันเสียบสาม เสียบสามด้วยสวยๆด้วยนะครับขายแปดร้อยขอค่าส่งร้อยหนึ่งมา ใครชอบใครสนใจทักทายมาอ่ะ แล้วก็ไม้ตีพุ่มก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งนี่คือแบบลูกค้าถามมาก็เลยจะลงทีเดียวหรือว่าลงให้เห็นเฉพาะเฉพาะก็กระไรอยู่นี่ นะครับ เป็นชมพูผีเสื้ออ่านี่เห็นละเห็นละนี่เป็นชมพูผีเสื้อนะครับเป็นชมพูผีเสื้อ นี่พุ่มอย่างนี้ดอกมันยังไม่มาดอกมันเพิ่งมาเนี่ยแหละแต่ว่ามีสีของตอด้วยแล้วก็ข้างนี้เป็นสีเหลืองนะครับเป็นสามสีในต้นเดียวนะครับนี่ นะครับต้นนี้ไปแล้วต้นนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับนี่เหลือต้นนี้นะครับเป็นชมพูผีเสื้อแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็มีสีของตอนะครับอันนี้ พุ่มดีๆพุ่มเยอะๆอันนี้มันเพิ่งเสียบได้ดอกยังไม่มามันแทงแต่ใบนะครับ ก็แปดร้อยขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานะครับอ่าแล้วก็มี ผมขายแล้วนะนี่ห้าต้นห้าร้อยสองชุดชุดสามกับชุดสี่นะครับลูกค้าที่จะรับจะรับก็ เงียบหายไปนะครับเนี่ย ใครจะรับอ่าห้าต้นห้าร้อยชุดสามกับชุดสี่ที่ยังค้างคาเนี่ยลูกค้ายังไม่รับเนี่ย ลูกค้าจองแล้วหายเนี่ยชุดสามกับชุดสี่นะครับห้าต้นห้าร้อยสวยๆเลยแหละ นี่มีดอกตัวใหม่ด้วยนะครับ นะครับนี่ สวยๆอ้วนๆใหญ่ๆเลยดูคุ้มแสนจะคุ้มเนี่ย นะครับห้าต้นห้าร้อยมีสองชุดนะครับผมผมขอขายเหมาเลยสองชุด นะครับสองชุดเนี้ย สิบต้นอ่ะผมแถมให้ต้นหนึ่ง แถมให้ต้นหนึ่งเดี๋ยวหาก่อนเลยเดี๋ยวผมไปเดินหาเดี๋ยวผมหาแถมให้ต้นหนึ่งแถวๆนี้แหละ นะครับเนี่ย ห้าต้นห้าร้อยนะ อ่ามีสิบต้นผมแถมให้ต้นเป็นสิบเอ็ดต้นนะครับนี่ เอาขายปล่อยขายเหมาไปเลยนะอ่า ขายเท่าไหร่ ห้าต้นห้าร้อยพันหนึ่งนะครับพันหนึ่ง ผมส่งฟรีให้ด้วยหมั่นไส้ จองแล้วไม่เอากันเนี่ยเออเนี่ยชุดสามกับชุดสี่นะแถมให้ต้นหนึ่งผมแถมส่งให้ฟรีด้วย นะครับห้าต้นห้าร้อยสองชุดเนี่ย เป็นสิบเอ็ดต้นนะครับสิบเอ็ดต้นพันนะครับ แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะใครจะรับก็ทักทายมานี่ก็สวยๆแหละนี่ไปดูในคลิปเมื่อวัน เมื่อวันเมื่อวันอะไรวันอาทิตย์วันอาทิตย์หรือวันจันทร์เนี่ย อาทิตย์เอ้ยจันทร์เหลืองคารเนี่ยแหละไอ้ห้าต้นห้าร้อยเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย ไปดูเลย นะครับเนี่ย ห้าต้นห้าร้อยเนี่ยมีมีสามกับสี่เนี่ย ถ้า เท่าเนี่ยผมลงมาสี่วันแล้วเนี่ยไม่มีใครบอกผมเนี่ยไม่มีใครแบบมาต่อผมต่อเนี่ย เนี่ยผมขายแล้ววันเนี้ยคือเหมาสองชุดเนี่ยผมแถมให้ต้นหนึ่งแล้วผมส่งฟรีด้วยเนี่ย แล้วก็มีต้นเนี่ย ต้นที่หนึ่งกับต้นที่สามเนี่ยที่ยังที่ไปลงวันนั้นเจ็ดร้อยนี่เป็นลูกไม้นะเป็นลูกไม้ตัวนี้นะเป็นลูกไม้ตัวนี้สวยๆและอันนั้นเนี่ยสวยๆเลยนี่ต้นที่สามนะ ต้นที่หนึ่งก็เป็นตัว นี่ชมพูสตาร์พิงค์เนี่ย ใหญ่ๆนี่สตาร์พิงค์ตัวนี้นะครับ ต้นที่หนึ่งกับต้นที่สาม แล้วก็มีต้นที่เท่าไหร่อีกนะต้นที่หนึ่งกับต้นที่สามนะอันนี้ของวันไหนไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็มีต้นที่หนึ่งของ ของเมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานตอนเช้านี่ต้นที่หนึ่งเมื่อวานตอนเช้านี่เป็นดอกตัวใหม่ตัวนี้ นะครับแล้วก็ต้นที่ต้นที่สามลูกค้ารับแล้วนะครับนี่ต้นที่หนึ่งนี่ นี่ดอกใหม่ๆนี่ดอกรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับต้นที่หนึ่งของเมื่อวานตอนเช้านะครับ แล้วก็มีต้นที่สิบ นี่ต้นที่สิบนี่เป็นลูกไม้ตัวนี้ นี่เป็นลูกไม้สีม่วงตัวนี้นี่ นี่ ผมไม่รู้ว่าทำไมมันโดนเมินให้มันเป็นลูกไม้สวยมากเลยต้นต้นที่สิบนะครับ แล้วก็ต้นที่สิบสาม อยู่ไหนเอ่ย หกไปแล้วต้นที่สิบสามอยู่ไหนนะครับผมผมจะหาก่อนนะ เพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นอ้อนี่ชมพูทรัพย์เจริญ แหม เห็นเป็นไม้เก่าหน่อยไม้หกปีทำเมินนี่ชมพูทรัพย์เจริญสวยๆแล้วคุณจะรู้ว่ามันสวยจริงๆ ชมพูทรัพย์เจริญนี่สวยมากนะครับนี่ มีต้นที่หนึ่งกับต้นที่สามของเก่านะครับแล้วก็มีของ มีของเมื่อวานต้นที่หนึ่งต้นที่สิบต้นที่สิบสามรวมทั้งหมดห้าต้นนะครับห้าต้นนี่ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะ เนี่ย ก็ผมขายห้าต้นเนี้ยนะครับผมขายเหมาเลยนะพันห้าผมขอพันห้าผมส่งให้ฟรีด้วยเนี่ยไม้ตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลย มีลูกไม้มีไม้ตัวใหม่นะครับอืมมีลูกไม้สองต้นมี มีไม้ตัวใหม่ต้นหนึ่งเหมือนสตาร์พิงก์ก็ตัวใหม่เหมือนกัน มีลูกไม้สองต้นมีไม้ใหม่สองต้นแล้วก็มีชมพูทรัพย์เจริญต้นหนึ่งนะครับ ผมขอแค่พันห้านะครับผมขอแค่พันห้าผมส่งให้ฟรีด้วย นะครับใจใจกันไปเลยใครชอบใครสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ยเดี๋ยวช่วงสี่โมงห้าโมงก็จะลงขายนะครับเนี่ย ก็รอนิดนึงรอนิดนึงตอนนี้ไม่จองนะครับไม่รับจองไม่รับออเดอร์นอกไม่รับสั่งไม่รับอะไรทั้งนั้นครับไม่ไม่จองก่อนนะครับก็คือใช้ความเท่าเทียมกันประมาณห้าโมงไม่เกินเนี่ยครับห้าโมงนิดๆอ่ะ ก็เดี๋ยวจะลงขายนะครับก็มีไม้ใหม่ๆเยอะนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็เนี่ยครับน้องกำลังทยอยแพ็คของเดี๋ยวจะออกไปส่งนี่ ใบด่างต้นใหญ่ๆสวยๆนี่ ก็เดี๋ยวว่าจะลงให้มันสมบูรณ์ครับให้มันสมบูรณ์เต็มที่นะครับถึงจะลงขายนะครับ เนี่ยอันเนี้ย อันนี้ก็คือเสียบได้ยังไม่เต็มที่ก็ยังไม่ขาย นะครับอันนี้มันรอให้มันสมบูรณ์แบบต้นนั้นก่อนรอตรงนั้นก่อนเนี่ยมันเพิ่งเสียบได้แล้วมันยังไม่ร้อยยังไม่ร้อย ก็ยังไม่ขายนะครับเนี่ย แม่มันยืนสวยจริงๆเลยครับเนี่ย นี่ซันตาคลอสซันตาคลอสแดงซันตาคลอสนะครับยืนสวยมากนะครับเป็นไม้ อันนี้ไม้วัยรุ่นนะไม้วัยรุ่นไม้ถ้าเทียบกับคนก็อายุสิบสี่ สิบห้าขวบเงี้ย ไม้เพิ่งได้สามปีนะครับมันก็ยังเล็กๆหน่อย นี่นี่ไม้ที่เก่าๆเก่าๆมันจะลำอย่างนี้เนี่ย นี่ชมพูทรัพย์เจริญใหญ่ๆนี่ นี่ไม้ที่เก่าๆจะลำขนาดนี้นี่นี่ดู นี่อันเนี้ยเก่าอันเนี้ยเนี่ยห้าหกปีของจริงเนี่ยอันเนี้ยขายสองพัน นะครับคือกิ่งเสียบใหม่แต่ต้นเนี้ยเก่าใหญ่มากนะครับเนี่ย ครับนี่ขายสองพันต้นแดงนู่นขายพันห้านะครับ แล้วก็ต้นไอไอไอพญาเพิ่มทรัพย์นี่ขายพันหนึ่ง นะครับท่านใดชอบสนใจก็ ทักทายมาแล้วก็สีแดงสองชั้นนั่นจำชื่อไม่ได้อะไรนะ ก็ขายแปดร้อยแล้วก็ไอสตาร์ไอไม้ที่ตีพุ่มนะไอ ชมพูผีเสื้อแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีของตอสามสีนะต้นเดียวขายแปดร้อยนะครับ แล้วก็มีไม้ที่ค้างๆราคาไซส์สิบเอ็ดนิ้วห้าต้นพันห้า นะครับส่งฟรีแล้วก็มี ห้าต้นห้าร้อยชุดสามกับชุดสี่นะครับสองชุดมาขายเหมานะครับแถมให้ต้นหนึ่งส่งฟรีด้วย นะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมามันจะได้แบบไปเป็นรอบๆไปอ้อ <coughs> เดี๋ยวจะไม่มีเวลาลงนี่ชุดที่ห้าลูกค้ารับแล้วนี่ <coughs> มีไม้เป็นรอยอย่างนี้ นะครับเป็นรอยอย่างนี้แต่หายดีเรียบร้อยนะแต่มันเป็นรอยมีหกต้นไซส์กระถางแปดนิ้วใหญ่ๆเลยแล้วก็ให้ดอก แม่มันก็แปลกอย่างหนึ่งนะไอ้ไม้เป็นรอยไม้มีตำหนิเนี่ยมันจะแบบ ให้ดอกเยอะอย่างนี้เห็นบ้าดูชมพู ชมพูลูกไม้นะนี่แดงก็แดงอุดมทรัพย์นี่อันนี้ก็เป็นรอยอย่างนี้นี่นี่เห็นไหมแต่มันหายดีแล้วนี่ อันนี้ก็รากเป็นรอย เอ๊ะอ๋อนี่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 รากอันนี้เป็นรอยนะครับนี่ นะครับนี่ดูมันจะให้ดอกแบบโหดมากเลยนะครับเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่ามันเหมือนคนที่แบบอืมคนแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ครบสามสิบสองเหมือนเราทั่วไปก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ มีมีความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันจะแบบไม้เป็นรอยนี่จะแบบโอ้โหให้ดอกให้อะไรดีนี่อันนี้อ้วนใหญ่มากเลย ให้ดอกดีมากนี่นี่แต่เป็นรอยข้างหนึ่งเห็นไหมนี่ดู หกต้นนี้ หกต้นนี้นะไม้เป็นรอยหกต้นนี้ไซส์แปดนิ้วใหญ่ๆด้วยนะ เอ่อผมขอสี่ร้อยพร้อมส่งเลย โอ้โหดอกจัดจัดโหดๆทั้งนั้นเลยเนี่ยผมขอสี่ร้อยพร้อมส่งเลยมาเอาทุนมาให้ผมเนี่ยแล้วไปเลี้ยงกันต่อแต่เป็นรอยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นรอยเตรียมจะตายนะมันหายดีแล้วพร้อมที่จะใหญ่โตต่อไปเนี่ย หกต้นสวยๆเลยในกระถางแปดนิ้วขอสี่ร้อยรวมส่งเลยผมจัดให้ นะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับครับชอบอันไหนแบบไหนก็ทักทายมามามาดูกันนี้มาดูต้นนี้นี่สวยมากครับนี่ครับแปดร้อยเพราะแปดร้อยขอค่าส่งร้อยเดียวเนี่ยครับ ใครชอบก็ทักทายมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ